เอาละสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ กับเกม Godzilla Voxel Wars นะครับ ก็เป็นเกมแนวกระดานนะครับ ที่เราจะได้รับบทเป็น Godzilla นะครับ แล้วก็สัตว์ประหลาดนะครับ จัดการกับพวก monster นะครับ ที่จะมาทำลายเมืองนะฮะ ก็เป็นเกมแนว puzzle นะครับ ซึ่งผมว่าทำออกมาได้แบบสร้างสรรค์มากๆเลยโอเคผมก็ลองเล่นไปนิดนึงนะครับ ก็ถึงประมาณด่าน 11 แล้ว มันหลักๆก็คือจะเป็น tutorial ซะมากกว่านะครับ ก็ไม่รู้ว่า tutorial จบยัง นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่1-12เลยดีกว่านะครับแต่แรกมันไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็นเกมกระดานประมาณนี้ครับ นี่เราก็จะเป็นก็อดซิลล่านะฮะ มันก็จะมีเห็ดที่ขึ้นลานะครับ ซึ่งมันจะยิงแล้วมันจะได้แต้ม4เอาไว้เรียกสัตว์ประหลาดนะครับ อันนี้ก็ดูน่าจะยังเป็น tutorial อยู่หรือเปล่านะ นี่ไง อ๋อ monster เนี่ยจะปรากฏใน ข้าง ในพื้นที่นี้ใน turn ต่อไป อ๋อ สามารถป้องกันไม่ให้ monster เกิดได้นะ โดยการวาง unit ของเราเข้าไป แต่ว่า unit เนี่ยก็จะได้รับ damage นะครับ โอเค เข้าใจได้ เอาละ ทำไงดี อันดับแรก เราไม่มีอะไรให้เรียกเนาะ ผมเดาว่าแต้มตัวเนี้ย น่าจะเก็บได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินไปก่อน แล้วยิงทำไมเนี่ย นี่มันถอยหลังกลับได้นะครับโอเค ยิงอันนี้ก่อนดิเพราะเราเดินได้แค่นี้ ได้อะไรไหมก็ไม่ได้งั้นก็ turn แรกเดี๋ยวเราจบประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ ดูดีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ นี่ไงเกิดมาแล้ว อ๋อ แล้วตรงนี้มันก็จะเกิดใช่ไหม งั้นก็ เหยียบเลยดิ ก็เป่า โอเค เกิดไหม อ๋อ มันเกิดตรงนู้น อ๋อ นี่ไง แล้วก็ตรงนี้ เข้าใจละทำไมตรงนี้แทน แล้วก็เป่านะครับ ให้มันกระแทกตึก โป๊ะ โอเค ตาย แล้วเราก็จบ turn แล้วพอมอนเกิด จบเลยไหม เรียบร้อย โอเค นี่ครับเกมก็ประมาณนี้ นี่ เย้ จริงๆมันมีใบนะครับ ถ้าเราคิดไม่ออก ได้ดาวเพชรเลยนี่ แหม เราก็ฉลาดอยู่ละมั้ง มา ตึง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  เฮ้ย อะไรอ่ะ กระดาษ มันต้องมี เป็นเนื้อเรื่องเหรอ ใช่ไหม 2 turn อ๋อ เราจะแพ้ก็ต่อเมื่อตึกเราเสียหายเกิน3ครั้งนะครับ Monster or object to the tile they are อ๋อ เราต้องไปเอา ไอ้นี่ด้วยนะครับ รายงานการสืบสวน โอเค งั้นเรารีบไปกันเลย อันดับแรกก็ เราเอาเม็ดสีก่อนเลยฮะ พูด ครับ ซึ่งเม็ดสีพวกนี้เราก็จะเรียก monster ออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมขอใช้เวลาคิดแป๊บนึงนะครับว่าจะเอาไง Attack Order ยังไม่มี เราเอาไว้ขอผมลองก่อนแล้วกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มันไปเก็บเลย โอเค มาแล้วดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอเค เห็ดเกิดนะครับ แล้วจะมาเอาตึกเลย ผมคิดว่าผมจะทำอย่างนี้ แล้วก็ยิง ตึกไม่ได้ แล้วก็ โอ้ ยังไงดีอะ ชนเหรอ ถ้าชนตึกก็ระเบิดดิ ก็เสียเลือด นี่นะครับ damage status เดินก็ไม่ได้ งั้นทำไงดี แสดงว่ามันไม่ได้ให้เราเล่นอย่างนี้ โอเค เอาใหม่ครับ มา แสดงว่ามันไม่ได้ให้เราเล่นอย่างนี้ เราก็พ่นเลย เมื่อกี้อันนี้จะเกิดใช่ไหม เกิดใช่ไหม ได้ เสกเลยนี่ ก็ ถ้าเราชน ไม่ เราจะเก็บไว้ชนตึก ใช่ไหม ไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเหลือ เอาไงดี เอาไงดี ชนก่อนเลยแล้วกัน นี่ จะได้โดนเหยียบ โอเค น่าจะประมาณนี้มั้ง โอเค นี่เกิดปุ๊บ แล้วก็ นั้นจะเกิดแล้ว แล้วก็เอา แล้วก็ อ๋อ อย่างนี้ พุ่ง ตึกก็แตก เราเก็บ report ได้ แล้วก็ Godzilla ไปเดิน ถุยตึก แต่พออันนี้เกิด โอเค ตึกแตกเรียบร้อย 2 turn พอดีเป๊ะ ฮ่าฮ่า ใช่ไหม เย้ เรียบร้อยนะครับ นี่ turn bonus นี่10นี่ดาวเพชรอีกแล้ว เย่ นั่นอะไรอ่ะ โอ้โห มีเนื้อเรื่องด้วยเหรอ โอ้โห โอเค เนื้อเรื่องนี่ ขอยังไม่อ่านแล้วกันนะฮะ อยากเล่น <laughs> puzzle อย่างเดียว น่าจะมีเก็บเป็น doc ให้เราอ่านหรือเปล่าอ่ะ มันต้องมีสิ มีใช่ไหม เป็น document ให้เราแบบ ให้เราอ่านอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวขอผมดูหน่อย มันต้องมีแหละ ถูกปะ ถูกปะ setting อ่ะ setting ไม่มี ตอน สงสัยต้องเข้าไปอ่านเองละมั้ง อ๋อ นี่ใช่ไหม นี่ ก็หานี่ไง โอเค มีเนื้อเรื่องให้อ่าน เดี๋ยวไว้ค่อยมาอ่านนะฮะ ถ้าไม่ขี้เกียจ โอเค ไปด่านต่อไปกันเลย <laughs> ได้แน่นอน ผมจะขี้เกียจ hard เลยเหรอ มา ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห เอาไงดีนะเอาไงดีนะ เราควรเสกอะไรก่อนดี ผมว่านะ ผมจะ ทำอย่างนี้ ตึก แล้วก็ เราจะได้เขียวฟ้าเนาะอันนี้นะครับเป็นโลดอน นะฮะมันจะเป่าได้นะครับผมก็จะเป่ากอซิลล่าไปชนเลยนะฮะ โอเค ประมาณนี้ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็ คิดว่าน่าจะต้อง ถุยเลยปึ๊บ ใช่ไหมเราจะได้เรียก คิดอยู่ว่ายังไงดี มันเรียกได้แค่ตัวเดียวด้วย ก่อนนะมันจะขาดแดงใช่ไหม แล้วผมทำงี้ กอซิล่าไปนั่นแหละชนรอเกิดกอซิล่าแตก เดี๋ยวนะถ้ากอซิล่าแตกแล้วเราจะเสก มอนยังไงเนี่ย อ๋อนี่ไง อย่างนี้แล้วก็พุ่งไปเลยแล้วก็อันนี้อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ เป่าหน่อยแล้วกันนี่ แล้วก็จบ turn กอซิล่าตายไปเรียบร้อย เอ้ยกอซิล่าตายแพ้เหรอเอ้า <laughs> โอเค ห้ามกอซิล่าตาย แสดงว่าเราใช้น้องก็อตจิผิดวิธีฮะ ไม่ work ไม่ work ไม่ work ยังไงนะติ๊กตอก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  ยังไงนะ นี่แหละเอาแต้มฟ้ามา เราจะได้เรียก เดี๋ยวก่อนนะแล้วถ้าเราเอานกมาไว้นี่แทนล่ะ ใช่ไหมแล้วเราก็ เป่าอะไรไม่รู้ ถุย สีเขียวถูกต้องไหม แล้ว ก็สีเขียวอ๋อ นี่ไปชนเก็บสีแดงโอเคแล้วก็ได้นกใช่ไหมแล้วนกเป่ากอซิล่าไปโอเค อย่างนี้แหละถูกไหม1 2โอเคเรียบร้อย เอ้ยไม่ขี้เกียจเลยใช้ได้ใช้ได้นี่ ประเทืองปัญญาชุดๆ แล้วก็1 ที่ 15 two bird one stone ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเหรอ ฮะ ฮะฮะ ตอนนี้เราใช้ได้แค่ตัวนี้ด้วย ผมคิดว่าเราน่าจะต้อง ไม่ได้อะทำไงดีอะ เป่านี้เหรอ เอาละผมก็เสียงหายโอเคผมก็เข้าใจแล้วครับว่าต้องทำไงก็คือ ทำอย่างนี้ไว้นี้ก่อนยิงหนึ่งทีปึ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บเราไม่ต้องเรียกไปชนนะครับเราเรียกมานี่เลย แล้วเนี่ยชนตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ จบ turn ไอ้ไก่เนี้ยมันจะยิงมาปุ๊บแล้วตัวเราจะแทกตายพอดีนะครับแล้วก็ ที่เหลือเราก็เอานี่นะครับเดินไปชนมันปุ๊บ อันนั้นตายไม่เป็นไรฮะแล้วเราก็มานี่ ยิงตึกหนึ่งทีครับ โป๊ะมันจะเหลือหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็กดจบ turn ไก่จะยิงเราจะกระแทกตึกตายแล้วก็ไก่จะโดนอันนั้นตายครับโอ้โห ด่านนี้แม่ง my bro ก็คือนั่งอยู่เกือบ10 นาทีเหมือนกัน ไอ้มอนทราลาวาโอเคได้หนอนตัวใหม่มาแล้วโอเคครับเราก็มันก็จะ advance ขึ้นเรื่อยๆฮะ โอเคมา1-16นี่ easy จริงเลยเนี่ย เมื่อกี้นี่เล่นจะตั้งนาน Blast from afar โอเค มา ฮะต้องใช้เขียวถูกต้องไหม งั้น เป้าหมายแรกที่เราโห อะไรวะหน้า ยิงอันนี้มันกำลังบอกว่า ยิงข้ามได้แล้วมันจะกระแทก เฮ้อ งั้น โอเคผมรู้แล้วทำไง มาไว้อย่างนี้ ยิงตึก แทนที่เราจะไว้ข้างหน้าใช่ไหมเราก็ไว้ข้างหลังแล้วก็ถุยอย่างนี้หนึ่ง แล้วก็ จะเสกได้ตัวมอนท่าไว้ตรงนี้แล้วก็ยิงเข้าไปเลยบึ้ม โอ้โห เอาละสิสมองเริ่มบวมแล้ว แหม แต่เล่นเพลินนะสนุกดี โอเค เย่ ไปครับด่านต่อไป1-17 Mountain Scaling Battle โอ้มีแฟ้มด้วยโอเคเดี๋ยวต้องไปเอาแฟ้มนะฮะ เอาละคำถามก็คือทำยังไงดี นั่นสิ โอเคพอจะเข้าใจมาแล้วทำอย่างนี้ พ่นปึ๊บเสกน้อง มอนทราขึ้นมา ถุยไอ้นี่ขึ้นไปไม่ใช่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  ต้อง ถุยเอ๊บถุยไอ้นี่ขึ้นไปเฮิบปาบให้มันชนกัน นะปุ๊บกด enter ไอ้นี่ยิง ปุ๊บ ไอ้นี่ตายไอ้นี่เกิด เอาน้อง ก็จิมาไว้ตรงนี้ ถุยตรงนี้ให้กระแทกตึกข้างหลัง เคตึกเห็ดพัง น้องมอนท่าเดินมาเก็บแฟ้ม หลังจากนั้นใช้โจมตีลงไปที่หัวไอ้พึ่งเรียบร้อย ก็ใช้ได้อยู่ ก็คิดนานอยู่เหมือนกันโอเคครับ เย้ ไม่ดาวม่วง ก็สมองบวมอยู่อะมา investigate อันนี้ volume 12เนอะ โอเคครับ ตืด จริงๆมันมีโหมดยากด้วยนะฮะนี่บอร์ดม่วงเลยเนี่ยแต่ว่ามันต้องใช้ดาวปลดก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากัน โอเคไป1-18 hard เลย Make the first move ขยับก่อนได้เปรียบ งั้นเหรอ ฮะ เออฮะเออฮะ ยังไงดีนะ ยังไงดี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 โอ้โหมัน Oh my god นึกออกแล้วก็ไม่ได้ยากหรือเปล่าถุยก่อนฮึบ เสกน้อง น้องมอนท่ามาตั้ง ถุยตรงนี้ พึ่งไปกระแทก จบ turn ไอ้นี่จะเดินมา ดึบดึบแล้วเราก็เอาน้องมอนท่าเดินมาตรงนี้ นะครับแล้วก็ปุ๊บมาตรงนี้ปุ๊บให้มันกระแทกมาแล้วก็ซิล่าเดินมาก็ซิล่าเรายิงได้2 damage ครับแล้วก็ยิงเลย hard จริงปะเนี่ย ง่ายกว่าดามจริงนะ ง่ายกว่าเยอะอันนี้โอเค เย่ มาเลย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  ฮะแล้วก็1-19ถูกไหมโอเค Destroy all ทำลายมันให้หมดมาเซตกระดานเร็วๆปั๊บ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  โอเคตอนนี้เราเสกได้ทุกตัวเลยฮะ เหมือนง่ายแต่จริงๆผมก็ว่ายากอยู่เหมือนกันมาแต่เราค่อยๆอันนี้เราจะเสกตัวไหนได้ก่อน เราจะเสกตัวนี้ได้ก่อนใช่ไหม แล้วถ้าเราเอาอันนี้เข้าไปชน1 damage ต้องภายใน3 turn ลองจบ turn ก่อนแล้วไงต่อ มาตรงนี้ยิง เสร็จแล้วปุ๊บมันจะได้เสกตัวอะไรต่อ มันจะเสกมอนท่าได้ถูกต้องไหม ฮะ ไว้ไหนดี ไว้นี่เหรอแล้วก็ถุยไม่มีประโยชน์ ไว้นี่ ใช่ไหม ไม่มีประโยชน์ไว้ไหนดีวะ ไว้นี่แล้วถุยเหรอไม่ใช่ ไว้ไหนไว้ตรงนี้ไหนลองตรงนี้ดิถ้าถุยอย่างเงี้ย มันก็แตกแค่ตึกเดียวอ่ะไม่ได้ ทำไงดีทำไงดี ทำไงดีทำไงดีทำไงดี โดเรมอนทำไงดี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  ทำไงดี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  พอจะเข้าใจขึ้นมาบ้างละโอเคทำอย่างนี้ก่อน ไปลองจิ้มจิ้มมั่วๆมายังไม่ได้มั่นใจมากแล้วก็อย่างนี้ครับ เอาไปเลยชนตึกไปโอเคจบ turn ฮะ หลังจากนั้นปุ๊บเอาพี่ก๊อตเนี่ยนะครับ ทนต่อปู โอเคตอนนี้เราจะได้หนอนมาปุ๊บเราเอาเต่าเนี่ยเข้าไปแล้วก็ชนอีกหนึ่งตึกนะฮะ แล้วก็เสกน้องหนอนไว้ตรงนี้ แล้วก็ถุยเข้าไปตรงนี้ ปุ๊บมันจะเป็นตึกเดียว หมดแล้ว ถูกปะนะ ลองงี้ก่อนแล้วกัน ถ้าไม่มั่นใจเดี๋ยวผมย้อนกลับมาตรงนี้หลังจากนั้นปุ๊บแล้วเราเอากอซิลล่านะครับถุยอันนี้ปึ๊บ เพื่อที่เอานกโรดอนมาแล้วก็เอาอันนี้นะครับเดินหน้าไปชนหนึ่งตึก แล้วก็อันนี้เดินหน้าเข้าไป ถุยอีกหนึ่งตึกแล้วเราก็เสกนกมา ปึ๊บ เป่าไปตูม ให้มันได้อย่างนี้สิ งมโค้งอยู่เหมือนกัน เย่ ไปด่านต่อไปกัน let's go 149 1-20 แล้ว very hard ด้วยโอเคมาดูกันฮะ very hard เลยนะ แล้วมาดนตรีเล้าใจยังอ่ะ โอ้โห โอ้โหมีบอสด้วย3 turn 0 damage โอ้ทำโอ้โหมาถึงนี่ทำงี้เหรอ มันยิงกวาดด้วยว่ะงั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ เราควรที่จะ ผมว่าเราต้องเอาก๊อตไปเก็บแต้มก่อนดูทรงละ งั้นผมจะทำอย่างนี้ ถุยอย่างนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ลองเอานก เป่ามันทิ้งออกไปก่อนโอเคแล้วมันจะทำลายตรงนี้แล้วหมดเลย มาลองดู ว่ารอบเดียวจะผ่านไหม ทุบตึก โอเคตึกแตกเราจะมีเขียว2อันอันนี้เกิดมาปุ๊บ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ อะไรวะ เดี๋ยวก่อน เดินไม่ได้เรียกอะไรไม่ได้ด้วยโอ้ทำไงดี มันนี้เกิดต่อแน่นอนสีฟ้าเหรอ ฟ้าเราก็จะเรียกมอนธาตุได้แต่มันไปไม่ได้ดีตอนนี้ ทำไงดีอ่ะ ถ้าเราอันนี้เป่าไปโอ้โหมันตึกตายอยู่ดีอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ทำไงดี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  ไหนลองเป่าไปก่อนดิ เอาเลยฮึบ อันนี้ตายแล้วแล้วไงต่อ ก็อดซิลล่าเดินมา แล้วไงต่อถุย ไม่มีอะไรเอ้ยไม่ใช่แฮะ ก็ทุบโอเคบ้านเรือนเราพังหมดเลย game over เลย โอเค แหมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเคเดี๋ยวขอเวลา แก้ไขนิดนึงครับปวดหัวเลย จากการเค้นสมองอย่างหนักนะครับคิดว่าพอเห็นทางอยู่บ้างมาทำนี้ก่อน ถุยเนาะ โอเคแล้วก็เอานกเนี่ย โรดอน ถุยไปปุ๊บมันจะพังตรงนี้ออกหมดจบ turn พออันนี้แตกปุ๊บ เราอย่าเพิ่งเอาโรดอนเป่าอันนี้นะครับมาไว้นี้ก่อนแล้วก็ ถุยก็อดซิลล่าไปโป๊ะเราจะได้สีแดงมา เอา อันนี้ผมไม่มั่นใจ sequence นะว่าไหนถูกผมทำนี้ก่อนแล้วกันชนอันนี้ไปปุ๊บ แล้วก็เอาก็อดซิลล่า ถุยต่อปุ๊บมันจะเถิบไปฝั่งนั้นหมด แล้วทีนี้ Attack Order อันนั้นที่เกิดก่อนไอเห็ดนี่ตายนะครับ มาจบ turn ปุ๊บเผา เห็ดตายหมดทีนี้แหละ ทีนี้เราก็ มาอย่างนี้ ถุยไปปุ๊บมันจะชนกันเอง มันตายเลยนี่หว่าแล้วก็ เอามอนท่าเหรอ เอาน้องเหรอถ้าน้องไว้ไหนดีน้องไว้นี่ได้ไหมแล้วก็ถุยนี่ ให้มันชนกำแพง ไม่ได้ว่ะผมอันนี้ชนตึกทิ้ง ชนตึกเสร็จแล้วปุ๊บก็อดซิลล่า ไม่ใช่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 แสดงว่า ต้องไว้ตรงนี้แล้วก็พัด ให้มันกระเถิบออกไปก่อน แล้วก็ซิล่า เอามาไว้ตรงนี้ พอถุยเข้าไปปุ๊บมันจะ กำแพงชน เราเหลืออีก turn หนึ่งใช่ไหม แล้วก็อันนี้ไว้ตรงนี้ชนทิ้งปึ๊บ แล้วเราก็ จบ turn ถูกปะ โอ้มัน4-6อ่ะไม่ได้วะ แสดงว่าเราต้องจบตั้งแต่เมื่อกี้ มันเหลือ4ขีดใช่ไหมก็ซิล่าเรายิง2เพราะฉะนั้น แสดงว่า ถ้างั้นเราเอาก็ซิล่าถุยก่อนได้ไหม ไม่ได้ อย่างนี้เหรอ ไม่สิ ตรงนี้ก็มีนี่หว่า นี่ดิกระแทก ชนแล้วก็ ไม่ได้เราต้องเปิดให้ก็ซิล่าไปยิงเข้ากำแพง เพราะฉะนั้น เราต้องเอ้ย เอานี้ก่อน จริงๆเราต้องเอาผึ้งนี่ไป อ๋อไม่สิอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม ดันตรงนี้ปุ๊บอันนี้เธอไปตรงนั้นถูกต้องไหมโรดอนมา ถุยมันปุ๊บเป่ามันจะชนเลยอีกหนึ่ง อันนี้ก็อดซิลล่าพุ่งมาตรงนี้แล้วก็ยิง สองปั๊บปั๊บตายแล้วก็ น้องเต่าวิ่งไปชน เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ เออ ไมโปรสุดๆนี่จบละด่านนี้ นี่ เดี๋ยวนะนี่เพิ่งด่านหนึ่งใช่ไหม <laughs> Achievement เด้ง6โอ้มีเนื้อเรื่องด้วย อ่าฮะสมัยแม่ย้ายไปอเมริกาสมัยยังแบบ อยู่เป็นเด็ก เป็นนักชีววิทยา ยุ่งอยู่กับงานของเธอตลอด แต่ขณะ อ๋อแล้วก็พ่อก็หายตัวไปแม่ก็พยายามเลี้ยง ลูกด้วยตัวคนเดียว ย้ายที่บ่อยก็เลยติดปัญหาเกี่ยวกับ เพื่อนเนาะก็คือแบบไม่ค่อยมีเพื่อนอะไรอย่างนี้ ก็เลย ใช้แบบ เด็กคนนี้ก็เลยเหมือนเล่นกับพวกตุ๊กตา figure อะไรอย่างนี้ในโลกที่ตัวเองสร้างขึ้นนะฮะ เป็นเต็มไปด้วยแบบ เอเลี่ยนเฮชนะฮะเรียกว่าฟอกกนอย เย่แล้วก็จบด่านหนึ่งนะครับ Build State State Ranking and Player Rank have been open อ๋อเหมือนเราน่าจะสร้างอะไรได้ด้วยใช่ไหมไหนเราลองไป ไม่ใช่สิไหนลองมา survey ด่าน2-1หน่อยดิเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ก็อดซิลล่าติดเห็ดเหรอเฮ้ยขอไปดูได้ไหมขอไปดูหน่อย เมคาก็อดซิลล่าเปล่าใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมยี่เท่อะ จริงด้วยใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ยผมชอบเกมนี้ art มันน่ารักจัง โอเคผมว่าผมรู้แล้วทำอย่างนี้ก่อนเลยมานี่ปุ๊บชนตรงนี้ ตึกแตกก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าไม่ต้องก็อดซิลล่ามานี่เลยยิงปุ๊บ ตึกนี้ระเบิด แล้วก็จบ turn จบ turn เสร็จปุ๊บ เมคาก็อดซิลล่ายิงมาชนปุ๊บเหยียบเห็ดเห็ดเด้ง2อันนี้ไม่เด้งโอเคหลังจากนั้นปุ๊บ เอาเจ้าตัว นี้ไปพีชีพเลยครับไปเลยบึม แล้วก็ก็อดซิลล่าเดินมายิงปุ๊บ เสกมาปุ๊บ พ่นเอ้ยไม่ใช่พ่นดึงปุ๊บมาไอ้นี่ยิง เด้งกับหลังเหยียบเห็ดตาย จบไหมจบให้มันได้อย่างนี้สิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่าโอเคนี่เมคาก็อดซิลล่า โคตรเท่เฮ้ยผมอยากลองใช้อ่ะขอลองสักตาได้ไหมเออสักตาสักตา เออสักตาสักตา ใครคือเป้าหมายของนายกันแน่ อะไรเนี่ย เออฮะมันยิง missile แล้วก็ถอยโอเค เท่ากับว่าสิ่งที่เราต้องทำ นั่นสิทำอะไรวะ อ๋อ ผมว่าต้องมาวันนี้แหละ อ๋อ เนื้อออกแล้ว เนื้อออกแล้วเนื้อออกแล้วอันนี้ใช่ไหมเรียกเมคามา เมคา ยิงเสร็จปุ๊บกระเด็นเห็ดแตก จบ turn เห็ดเกิด เห็ดเกิดมันจะยิงถูกต้องไหม งั้น แล้วถ้าเราเดินหน้ามานี่ยิงตึกแตก ไม่ได้ปะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แล้วถ้าเรายิงตึกนี้ล่ะหรือให้กอซิลล่ายิงตึกนี้ ก่อนอันนี้เดินได้กี่ช่องอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ ไอ้ก้อน <laughs> เราน่าจะต้อง ยิงอันนี้ปะ ยิงอันนี้ปุ๊บมันจะแตกถูกต้องไหม ไม่ใช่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  ไว้นี้ ยิงอันนี้ ตึกก็แตกแค่บล็อกเดียวหัวนั้นตึก3บล็อกไง อุ๊ย แอบยากแล้วยิงอ่ะ ก็เหลือ1บล็อกอยู่ดี อันนี้ยิงได้กี่ damage นะ ยิงได้หนึ่งหนึ่ง งั้นแสดงว่า สิ่งที่โอ้ยยิงกันเองแล้วโทษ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 มือลั่นมือลั่น ไว้นี่ละกัน ไม่ใช่ ไว้นี่ ถูกต้องไหม แล้วก็ยิงไปเลย1เม็ดทวน มันต้องเคลียร์ภายใน3 turn เนาะ อ๋อฮะแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ เราเอาก็อดซิลล่ายิงก่อนปึ๊บมันจะแตก2ถูกต้องไหม ไอ้นี่เดินมายิงปุ๊บชนก็อดซิลล่าก็ ก็อดซิลล่าไม่เด้ง งั้นพอ เข้าใจบ้างแหละ งั้นเป้าหมายเราคือเราต้องทำอย่างนี้ ยิงตึกให้หมดก่อน เสร็จแล้วปุ๊บ เอาอันนี้ มาตรงนี้ ไม่ใช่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  ไว้ตรงนี้ ยิงผึ้งระเบิดผึ้งระเบิดเสร็จ อือฮึ อือฮึอือฮึผึ้งระเบิดแล้วไงต่อ จบ turn จบ turn เสร็จ เราต้อง อ๋อเอาเมคามาตรงนี้ไม่ใช่เอาก็อดซิลล่ายิงเสร็จมันจะเหลือ1 1เดินมา ยิงทางนี้ บึ้มโอเค ตึกนี้มันหลอกอยู่นิดนึงเอ้ยชอบอ่ะชอบเมคาก็อดซิลล่ามากเลย เท่เท่เท่ มันเป็นเกมที่สนุกนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปดูดเวลามาก นี่มี build mode ด้วยนะครับน่าจะเป็นเอาไว้สร้างด่านให้แบบไปลอง challenge อะไรอย่างงี้เนาะยังไม่ได้ไปเช็คหรอก ใช่ไหมมันอยู่ตรงไหนอะ build mode เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันโอเคครับก็สำหรับ Godzilla Voxel Wars นะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็น part 1หรือจะเป็น part 2ถ้าหากชื่นชอบอยากแบบอยากเห็นเล่นเกมนี้อีกก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายใครสนใจเนี่ยก็ลองหาซื้อมาเล่นก็ได้ครับเกมนี้ใน Steam มีขายนะครับแล้วก็สนุกมากๆด้วยนะฮะประเทืองปัญญาหนีลับสมองดูครับโอเคครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเย้